ท่านหญิง
ยินดีต้อนรับจ้ะ
คุณสร้อย ท่านหญิง หม่อมคิดถึงแทบแย่พอได้ข่าวจากวิมลเนี่ยหม่อมก็รีบมาหาทันทีเลย เด็ดกับคุณสร้อยสองคนเนี่ยจะเที่ยวกันสนุกกันได้ยังไงฮึ
เรามีนายเล็กคอยพานำเที่ยวนะคะ
อ๋อไอ้เล็ก ทำตัวเป็นไกด์หรือเราเนี่ย
นายเล็กเขาเป็นมหาดเล็กของท่านดนัยนะคะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแค่มหาดเล็ก เอ๊ท่านดนัย ใครกันมันเคยได้ยินนะกระหม่อม
หม่อมเจ้าดนัยวัฒนาข้าราชการไทยประจำสถานทูตที่ลอนดอน ท่านเป็นพระญาติของท่านหญิง คุณไม่รู้จักท่านดนัยได้ยังไง นักเรียนไทยรู้จักท่านดนัยกันทุกคน
ท่านประธานรถกับนายเล็กให้หญิงกับป้าสร้อยได้ไปเที่ยวตั้งแต่อังกฤษแล้วไงคะ
ทำไมคุณไม่รู้จักท่านดนัยล่ะ
ผมไม่ค่อยยุ่งกับสถานทูตหรอกครับ ไม่ค่อยได้สนใจพวกเขาเท่าไหร่นะ